สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกวันหนึ่งนะคะ พบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ กับวรดาผ้าครามนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยเหมือนเดิมนะคะ เป็นวันอาทิตย์ใส่เสื้อสีแดงนะคะ วันนี้เราก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วงนี้ดินฟ้าอากาศไม่ปกตินะคะ เมื่อวานฝนตกหนักมากมากเลยนะคะ แม่กี่ทอเข้ามาขายเสื้อผ้าเข้ามาขายก็ตั้งเต็นท์ไม่ได้ผู้คนมารับปริญญาเนาะเตรียมตัวจะรับปริญญาวันอาทิตย์นี่แหละคนมาก่อนโอ้ยไปไหนมาไหนไม่ได้ฝนตกน้ำเพียงเข่าบริดาลุยกลับบ้านกับน้องอองฟอง สินค้าเปียกละงมละแงมเลยนะคะ แต่วันนี้เราก็ได้สินค้าดีๆ เป็นผ้าซิ่นนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้อง FC ของวรดาสั่งจองมาแล้วก็มีนะคะ ที่เหลือจากนี้วรดาก็เอามาขึ้นไลฟ์ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ท่านใดสนใจท่านอยากได้ก็ FF นะคะ เมื่อท่านเข้ามาแล้วก็ฝากดูนะคะ ตอนนี้เป็น EP ที่ 704 นะคะ ในคลิปนี้คือ 704 นะคะจำไว้ให้ดีนะแม่จ๋า แล้วก็ท่านให้ดู number นะคะ number ตัวนี้คือเรียก number นะคะ EP ด้านบนภาษาอังกฤษ แต่เราไม่ดูหรอกค่ะ เราดูภาษาไทย 704 นะคะ เป็นคลิปที่ 704 อันนี้ number นะคะ ต่อไปวรดาจะยก number ให้พ่อแม่พี่น้องขึ้นก่อนนะคะ วันนี้เราก็ได้มานะคะ อันนี้เป็นลายนะคะ เป็นลายที่ FC สั่งนะคะ สั่งทอโดยตรงมาเลยนะคะวรดาก็เลยสั่งทอมาเผื่อนะคะ มาเผื่อขายหน้าร้านนะคะ เป็นลายจตุคามนะคะ ผสมเม็ดรวงข้าวเนี่ยนะคะ สวยงามมากนะคะ วันนี้เราก็มานำเสนอให้พ่อแม่พิเศษเลยนะคะ สวยงามจริงๆ วันนี้ได้มา 5 ผืนนะคะ เราก็เอาออกไว้ให้ FC แล้วนะคะ 3 ผืนแต่เหลืออยู่ 2 ผืนนะคะเพราะสั่งทอพิเศษลายเดียวกันนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number 1นะคะวรดายังยกในราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ในเดือนกันยายน ซึ่งเป็นเดือนเกิดของวรดานะคะ เพียง 750 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเลยนะคะ ปกติแล้วสินค้าตัวนี้ต้องขาย 900 บาทนะคะ แต่เรานำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษในราคามิตรภาพนะคะ เพียง 750 บาทนะคะ 750 บาทนะคะ ขอยกเป็น number 1นะคะ FC ค่ะ ลายจตุคามนะคะ เชิง 2 ชั้นนะคะ ลายจตุคามเชิง 2 ชั้น และบวกด้วยเม็ดรวงข้าวนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านดูดีๆนะคือเม็ดรวงข้าวคืออย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นจุดเป็นจุดนะคะ เป็นเม็ดรวงข้าวนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายสินค้าเราสวยงามนะคะ มาใหม่ๆยังไม่ได้โพงเลยนะคะ เดี๋ยววรดาจะเอาไปโพงไว้นะคะ มีอยู่2ผืนนะคะ <coughs> ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ มีเท่านี้นะคะจตุคามเม็ดรวงข้าวนะคะ จากผืนละ 900 ไม่ขายเราขายเพียง 750 บาทนะคะ <coughs> เราขายเพียง 750 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบ add ไลน์รีบแคปเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขายนะคะ <coughs> 750 บาทเท่านั้นนะคะ 750 บาทเท่านั้นนะคะ มีอยู่2ผืนนะคะ ท่านใดสนใจรีบแอดไลน์รีบแคปเข้ามาเลยนะคะ มีอยู่2ผืนเท่านั้นจ้ะวันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องงามๆเลยนะคะ อันนี้ผืนที่2นะคะจตุคามและเม็ดรวงข้าวนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเพียงผืนละ750 บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนองามๆเลยนะคะ เป็นผ้าสีตะกอผ้าเนื้อแน่นมากเลยนะคะ เนื้อแน่นสวยงามจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าเรามีจริงงามมากนะคะ สินค้าเราสวยสวยมากเลยนะคะ สินค้าพร้อมขายนะคะ พร้อมขายพร้อมส่งนะคะ ท่านใดสนใจท่านใดอยากได้ก็เข้ามาเลยนะคะ มาแอดมาแคปนะคะ หรือท่านแอดไม่เป็นแคปไม่เป็นก็โทรหาวรดานะคะ จากเบอร์โทร 0818725837 นะคะ ที่วรดาลอยไว้ด้านบนนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โทรเข้ามานะคะวรดาจะแอดไลน์ให้นะคะ มี2ผืนนะคะลายจตุคามนะคะจตุคามมี2ผืนจตุคามบวกเม็ดรวงข้าวนะคะ ต่อมานี่ก็เป็นลายนี้นะคะ เป็นสนเสียบนะคะ สวยงามนะคะ ท่านดูลายต้นสนเสียบนะคะ สวยจริงๆนะคะ ลายต้นสนเสียบนะคะผืนละ750เหมือนกันนะคะ ต้นสนเสียบนี่มีอยู่ผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวงามมากนะคะ ต้นสนเสียบสวยๆนะคะ ขอยกเป็น number 2นะคะ ขอยกนี่ค่ะ สวยงามจริงๆงามมากนะคะ งามมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ต้นสนเสียบนะคะ ต้นสนเสียบ มีอยู่1ผืนเท่านั้นค่ะนะคะ ขอยกเป็น number 2นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สินค้าเราโอเคนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอยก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 เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาหาวรดาเลยนะคะ มีอยู่3ผืนนะคะ คามสีตะกอเนื้อแน่นมากนะคะ ทั้งสวยนะคะ แต่ละผืนแต่ละลายคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะคะวรดาคัดสรรมาเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายจ้ะมีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปเข้ามาเลยนะคะ แคปเข้ามาเลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาเลยจ้า ต่อมาก็จะมาเป็นลายนี้นะคะ ลายนี้เป็นลาย S นะคะ เป็นลาย S หมี่คั่นนะคะลาย S หมี่คั่นนะคะ เป็นสีตะกอเนื้อแน่นมากนะคะ ตัวนี้นะคะลาย S หมี่คั่นนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปมาเลยนะคะ เรายังโปรโมชั่นอยู่นะคะ จากผืนละ950ไม่ขายขายเพียงผืนละ800นะคะ อันนี้เป็นลาย S หมี่คั่นสีตะกอนะคะ เป็นลาย S หมี่คั่นนะคะ สีตะกองามมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เพียงผืนละ800 บาทนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number 4นะคะลาย S นะคะลาย S หมี่คั่นนะคะ สวยงามสีตะกอนเนื้อแน่นนะคะ เพียง800 บาทนะคะ สินค้าของเราสวยค่ะ สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอนะคะ มีผืนเดียวนะคะลายหมี่ขั้นตัวนี้นะคะมีขั้นลาย S นะคะ ตัดเสื้อก็สวยนะคะ ตัดเสื้อผู้ชายงามมากนะคะ ตัดเสื้อผู้หญิงก็งามดูสิคะเป็นสีตะกองามมากมากงามจริงๆนะคะ เพียง 800 บาทนะคะวรดาพิเศษให้เลยนะคะ วันนี้เราขายในราคามิตรภาพนะคะ ขายรัวๆให้เลยนะคะ เพียง 800 บาทนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนนะคะ ได้ก่อนนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีลายละผืนนะคะ และโอเคนะคะ ตัวนี้ก็มาเป็นลาย S นะคะ เป็นลาย S ประยุกต์ใหม่นะคะ ลาย S ประยุกต์ใหม่นะคะ ผสมนะคะ เห็นไหมคะลาย S ผสมนะคะ ผสมกับดอกอินทนินนะคะ งามมากนะคะ ตัวนี้เราก็นำเสนอเพียงผืนละ 800 บาทนะคะ ลาย S ผสมดอกอินทนินผืนละ 950 เราไม่ขายนะคะ เราขายเพียง 800 บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ 800 บาทนะคะ เรายกให้พ่อแม่พี่น้องเลยมี 2 ผืนนะคะ ลายนี้เรามีอยู่ 2 ผืนนะคะเพิ่งมานะคะ ลายนี้สวยค่ะ เป็นลาย S นะคะ ลาย S บวกกับ ดอกอินทนินนะคะ งามมากนะคะ สีเข้มนะคะวรดาจะยกให้เลยนะคะ เป็น number 4นะคะ สินค้าของเรา 1 2 3 4 นะคะ number 4มีอยู่ 2 ผืนนะคะ ลาย S นะคะ อย่าลืมนะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านดูดีๆนะคะ EP 704 นะคะ ใน EP ที่วรดายกนี้นะคะ 704 นะคะ 704 number 4 นะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหรือโทรหาวรดานะคะ 0818725837 คือเบอร์โทรที่ลอยอยู่ด้านบนนะคะ ทิ้งไว้ให้อยู่ด้านบน แล้วก็ add ไลน์ได้จากเบอร์โทรนั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริง 800 บาทนะคะลาย S นะคะ ตัวนี้ลาย S บวกดอกอินทนินนะคะ มีอยู่ 2 ผืนนะคะ FC ค่ะ มีอยู่ 2 ผืนเท่านี้นะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเลยนะคะ สวยสวยงามมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้ก็เป็น number 4นะคะ มีผืนที่ 2 มีอยู่ 2 ผืนนะคะ ตัดชุดแสกก็งามมากนะคะ เห็นไหมคะ ตัดลงแบบนี้งามจริงๆ สวยงามมากนะจะตัดชุดแสกหรือตัดเป็นกระโปรงป้ายกระโปรงเองามทุกผืนเลยนะคะ เป็นคามแท้นะคะ คามแท้ของสกลนครนะคะ คามแท้เลยนะคะ ย้อมคามธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่คามเคมีนะคะ เราใส่พวกนี้มันจะไม่ กัดผิวไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นคามธรรมชาติไม่มีเคมีด้วยนะคะลาย S บวกดอกอินทนินนะคะ เพียงผืนละ 800 บาทนะคะ ต่อมาก็เป็น S เต็มนะคะ S เต็มตัวนี้ก็สวยสุดๆนะคะ ลาย S สวยสุดๆเลยนะคะ ลาย S เต็มนะคะ ลาย S เต็มนะคะ ลาย S เต็ม ปกติลาย S เต็มนี่ขาย 1,100 นะคะ แต่ในนี้ในคลิปนี้เราก็พิเศษให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ S เต็มนะคะ S เต็มผืนนะคะผืนละ 850 นะคะ S เต็มผืนยก 850 นะคะ มีอยู่ 2 ผืนเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย S เต็มผืนนะคะ ตัวนี้นะคะ 850 งามมากนะคะ ลาย S S เต็มนะคะ S เต็มผืนนะคะ 850 บาทนะคะ มีอยู่ 2 ผืนนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะหมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ 850 บาทนะคะ S เต็มผืนนะคะ ตัดเสื้อแขนยาว ตัดเสื้อแขนสั้นได้หมดนะคะ อันนี้ S เต็มผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบแคป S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  เข้ามาเลยนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ เห็นไหมดูลายดูเชิงสิคะสวยนะคะ อันนี้ S เต็มผืนนะคะ เต็มแท้แน่นอนเลยนะคะ ตัดเสื้อก็ได้ตัดกางเกงก็งามนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อแน่นนะคะ เป็นครามแท้สีตะกอนะคะ 850 นะคะ S เต็มนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ S เต็มนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอมาเลยนะคะ รีบแคปแคปแคปมาเลยนะคะ ผืนละ 850 อันนี้คือ S เต็มผืนนะคะ เรามีอยู่ 2 ผืนนะคะ S เต็มผืนนะคะ แต่เราดูดีๆนะคะ เชิงไม่เหมือนกันนะคะ ลาย S เต็มเหมือนกันแต่เชิงคนละเชิงนะคะ ท่านดูดีๆนะคะนี่ค่ะ ดู S เต็มผืนนะคะ สวยงามมากนะคะ ตัดงามงามนะคะ เห็นไหมคะ สวยค่ะนี่ค่ะ งามการันตีได้เลยนะคะ S นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะผืนละ 850 บาทนะคะ <coughs> ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ ท่านใดเข้ามาหลังก็หมดก่อนนะคะ สินค้าเรางามแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยสวยงามมากนะคะนี่เป็น S เต็มผืนนะคะ FC ค่ะ S เต็มผืนนะคะ วันนี้เรานำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษนะคะ ในเพียงผืนละ 850 บาทนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ <coughs> วันนี้เราก็นำเสนอเป็นผ้าซิ่นสี่ตะกองามมากให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหมดนะคะ วันนี้ท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอท่านใดอยากได้สวยๆก็รีบโทรนะคะ ช้าหมดอดได้ของงามนะคะ วันนี้เรานำเสนอแต่อย่างดีเกรด A เลยนะคะ รับประกันนะคะ สินค้าวรดาไม่มีตำหนิสักผืนนะคะ คัดสรรมาแล้วนะคะแม่ๆท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ